ขาฉัน <ét? S 1> มัน g รับขาฉันหนึ่งสองสามสวยแล้วไม่ติดเราก็เล่าห่างจากฝั่งไปเรื่อยเรื่อยนะฉลามไม่เนอะไปทอดแล้ววุนวนี้ก็กลับบ้านกันแล้วนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะให้เราทำเรื่องบ,บ้าๆแล้วนะไป<ค>เปิดห้องให้ เอ้ยจะสกี้ไหมไม่เข้าท่าเลย mm hmm. พวกนายนะขอใส่สุดสักนาทีก็พอขอให้สนุกนะสนุกน่นอรอยแล้วแล้ว กำลังล้อมกรอบเราอยู่คืนเราอยู่เฉยๆแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นเหยื่อล่อฉลามถ้าเราไม่ตายเพราะขาดน้ำเสียก่อนน่ะเนะมาซ่อมจมีก่อนเลยให้ตายสิเราต้องกลุกกันไว้จนกว่าจะมีคนมาช่วยจะไม่มีใครมาช่วยอ่ะฉันยังไม่อยากตายม่ต่งช่วยเฮ้ยทาดี ลามคลั่งซัมเมอร์นรกสองมิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์